สวัสดีครับเพื่อน New Balance นะครับ ผมหนึ่งจาก เพจนะครับ New Balance Lover by NB2hand นะครับ วันนี้ ได้รองเท้ามา 2 คู่นะครับ เป็นรุ่นที่ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของ New Balance เลยนะครับ ทีนี้มันมีความพิเศษยังไงนะครับ คือคู่ซ้ายมือนี่คือของผมอยู่แล้วนะครับ มันคือ 990 V3 นะครับ เอามาข้างเดียวแล้วกัน ส่วนตัวนี้ สีดำนะครับ ก็เป็น 990 V3 เหมือนกัน แล้วมันต่างกันตรงไหน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ของแท้กับของปลอม เพราะว่า 990 V3 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ออกมานานแล้วนะ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ เป็นตัว V3 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ ทรงสวย detail สวยนะครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งนี่สวยมากนะครับ ทำให้มีความต้องการสูงนะครับ ดังนั้นเมื่อมีความต้องการสูงเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็จะมีของที่เป็นของเลียนแบบออกมานะครับ ของผมสภาพอาจจะเยินหน่อยนะ อย่างน้อยก็เอามาเปรียบเทียบได้ ซึ่งคู่นี้ผมก็ได้มา สักพักแล้วครับ ได้มาสักพักละ มันเป็นคนละไซส์เนาะ จริงๆแล้วคู่เนี้ย คู่สีดำเนี่ย มันไม่ใช่ของแท้ครับ อ่ะ คราวนี้ดู คร่าวๆก่อนแล้วกันว่า เปรียบเทียบกันคร่าวๆก่อนว่ามันเหมือนมันต่างตรงไหน นะครับ คือดูการดูรองเท้าเนี่ยครับ ของแท้ของเทียมเนี่ย ในรุ่นของซีรีส์ 990 มันก็อาจจะมีตัว collab ใช่ไหมครับ มีตัวพิเศษนู่นนี่นั่น ซึ่งเป็นทุกรุ่นของ New Balance อยู่แล้วนะครับ ที่จะมีตัวพิเศษ แต่ตัวที่จะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับ ยกเว้นที่เปลี่ยนการเพิ่ม detail ลาย อันนั้นก็จะเป็นรุ่นพิเศษของเขาไปเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ย หรือซีรีส์ที่เป็นรหัสเหมือนกันเนี่ยนะครับ ต่างกันแค่สีเนี่ย detail ส่วนเว้าส่วนโค้งทุกอย่างจะต้องเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คือตัวสังเกตที่จะทำให้เราดูออกได้ว่าอันไหนเป็นของแท้ไหนเป็นของปลอมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย detail ของของแท้เนี่ยมันจะเป็นสมดุล มันจะดูไม่ขัดไม่เขินนะครับ หมายความว่า มันจะวางตำแหน่งส่วนเว้าส่วนโค้งได้ดูแล้วแบบ สวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยพอมองปั๊บเนี่ยเราจะดูแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะขัดขัดตาเนาะอ่ะมาดู จากภาพ กันก่อน เดี๋ยวผมขยับกล้อง ขยายเป็นมุมกว้างแทนเลยแล้วกันนะครับเห็นดู detail ไหมดู detail ก่อนนะ ดูผิวเผินก่อนเนาะ นี่อันนี้ก็มี 990 นะครับ แต่พอดีมันจางคู่นี้มันนานแล้ว นะ ดูนะ ดูด้วยตาเปล่ากันก่อนเทียบกันก่อน ดูที่ตัวลิ้นนะครับ ดูเผินๆดูตรงนี้นะนี่ มาดูด้าน ในของเท้า แทบจะมองไม่เห็นความต่างเลยนะ แล้วมาดูข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกอะครับมันจะมีรุ่นที่เป็น collab รุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบถ้าผม จำไม่ผิดคือรุ่นนี้มันจะมีตัวที่ทำอยู่เป็น3แบบนะครับ แต่ ยังไงซะถึงจะมีรายละเอียดแตกต่างกันยังไงเนี่ย ส่วนเว้าส่วนโค้งทุกสิ่งทุกอย่างของตัวหนังเนี่ยหรือตัว upper เนี่ยมันจะต้องเหมือนกัน นะครับ เอาละไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยบังเอิญไอ้นี่มันหลุดไปนะครับ มันหลุดไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าของปลอมไม่มีนะของปลอมมันก็มีแต่มันหลุดไป เอาละ เรามาดูกันจากภายนอกเลยนะครับ ส่วนแรกที่จะให้ดูก็คือ ตัวลิ้นรองเท้าเอากันใกล้ๆเลย ดูนะ แยกออกไหม เหมือนกันมาก แทบจะแยกไม่ออกเลย เหมือนกันมากนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดี เหมือนกันมาก จุดต่อไปเวลาดูนะครับของ New Balance เนี่ยจุดหลักๆก็จะดูให้ดูลิ้นดูโลโก้ดูตรง ขอบที่จะร้อยเชือก ชุดแรกนะครับแล้วก็ดูแนวของ format ต่างๆของส่วนเว้าส่วนโค้งมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูที่ส้นด้านหลัง จุดที่2ที่จะมาดู ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม เห็นตัวอักษรไหม จะเห็นว่า ตัวอักษรข้างบนนะครับมันจะเป็นตัว เล็ก เล็กๆแคบๆนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวหนาแล้วก็จะวาง คือ ยังไงอ่ะคือต่างกัน ค่อนข้างชัดเจนนะ อันนี้อาจจะมองว่าตัว collab เนี่ยจะไม่เหมือนตัว OG เนาะหรือสี เทามาตรฐานโอเคไม่เป็นไรเรามาดูจุดต่อไปตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยคือตัวที่จะบอกว่าอันไหนของแท้ไหนของปลอม อันนี้ของแท้นะครับ ที่เป็นสีเทาเนาะอยู่มือขวาของผมจะเห็นว่าตัว โคนของ ลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะโค้งนะครับแต่มาดูตัวนี้ อันนี้มันจะออกแหลมๆนี่ขอบมันจะออกแหลมๆ เห็นไหมชัดเจนจุดที่หนึ่งละ เห็นไหมครับ อันนี้จะโค้ง โค้งสวยงามรับนะครับ อันนี้จะแหลม นี่ ถัดไป ตัว ด้านหน้า ด้านหน้านี่อาจจะมองไม่ค่อยชัด ค่อนข้างคล้ายกันมาก สิ่งที่มองได้ต่างก็คือตัว โลโก้ New Balance นะครับ ตัว B ของแท้เนี่ยมันจะดูคมๆ แล้วก็ ดูสมส่วน ตัวนี้จะดูอ้วนๆหน่อยนึง มาดูด้านข้างด้านนอก ด้านเท้าด้านนอก ดูกันชัดๆ ดูคำว่า N cap ก่อน ดูคำว่า M cap ก่อน ของแท้อยู่ข้างล่างแล้วนะ N cap ทำได้คล้ายกันจริงๆ ดูแทบไม่ออกเลย แต่ส่วนที่ต่าง คือ ของ ปลอม หัวกับท้าย มันจะมน ของแท้ หัวกับท้าย มันจะค่อนข้างแหลม อันนี้แหลมแหลม อันนี้นี่ยิ่งคือโค้งขึ้นมาเป็นเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมเลย นะครับ อันนี้คือความต่างนะเทียบกันชัดๆแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ ต่างไหมต่างแล้วนะ เริ่มต่างแล้วนะ เส้นสายนี่ก็ต่างแล้วนะครับ จุดถัดไปด้านนอกนะครับ ผมชวนดูตรงนี้ มองเห็นไหม เอาสีดำไว้ข้างล่างดีกว่า น่าจะเห็นง่ายกว่า ผมเอาที่ ใส่ขั้นดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆ นี่ ตรงนี้ กับตรงนี้ ถ้าจะบอกว่าคนละเบอร์เนี่ย คนละเบอร์ใช่ครับ อันนี้มันเบอร์เล็ก อันนี้มันเบอร์ใหญ่ เพราะฉะนั้นขอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอันนี้เห็นด้วย แต่อย่างที่ผมบอกว่าตัว format หรือ curve หรือส่วนเว้าส่วนโค้งมันจะต้องสมส่วน ถูกไหมครับ ถึงแม้จะเป็นเบอร์เล็กมันก็ควรจะต้องสมส่วน แต่เห็นได้ชัดว่าอันนี้มันจะเป็นแบนๆแบนๆ อันนี้มันจะเป็นค่อนข้างออกเป็นสามเหลี่ยมมากกว่า เห็นไหมครับ อันนี้จุดต่อไปเนาะ โลโก้ อันนี้ดูยาก โลโก้นี้ดูไม่ค่อยแตกต่างเลย ถ้าจะดูจากนอกกล้องเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนากว่าแล้วสีจะเข้ม ตัวนี้คือจะเป็น เขาเรียกอะไร เหมือนวัสดุมันจะ ดีกว่า หน่อยนึงนะครับ แล้วจะไม่ได้นูนมาก อันนี้มันนูนแบบ ชัดเจนขึ้นมามากกว่า อันนี้จะสูงกว่าอันนี้นะครับแต่มันจะมองไม่ค่อยออก ตรงคำว่า 990 นี่ดูไม่ออก อันนี้ทำคล้ายมากนะครับ คล้ายมาก โอเค มาดูข้างหลัง ข้างหลังเนี่ย แทบจะดูไม่ออกเลย เหมือนกันมากๆนะครับ เหมือนกันจริงๆ ดู format มันนะ อย่าไปดูตัวที่ made in ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกมันจะมีตัว collab ตัวอะไรอย่างนี้เนาะ ข้างหลังเนี่ย ทำได้แทบจะ เหมือนกันเลยนะครับ จุดที่ต่างเจอนิดเดียวเวลามองก็คือโค้งๆตรงนี้ โค้งขอบนี้กับด้านเนี้ย อันนี้จะแหลมๆ อันนี้จะโค้งลงไปที่ขอบส้นเท้าเลยนะครับ มันจะไม่ได้แหลมๆ ต่อไป มาดูกันที่ขอบรองเท้า เห็นไหมครับ นี่เริ่มต่างแล้ว ขอบนี้กับขอบนี้ แต่มันก็ อันนี้มันจะอ้วนๆ อันนี้มันจะเรียวกว่า มันจะดูเป็นอ้วนๆหน่อยนึง เนาะ สองแถบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอ้วน อันนี้จะเป็น เรียวๆกว่านะครับ คือช่วงนี้มันจะไม่บานอ่ะ มันจะเป็นเรียวเลย เนาะ ต่อไป จุดสังเกตจาก ด้านเท้าด้านในนี่ ทำได้ค่อนข้างที่จะเหมือนมากนะครับ เหมือนแทบจะเหมือนกันเลย จุดที่พอจะสังเกตได้ก็คือจุดนี้เหมือนฝั่งนู้น ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าวางแบบในแนวที่เป็น ระนาบใกล้ๆกันเนี่ย จะเห็นว่า ตรงนี้ค่อนข้างที่จะออกเป็นสามเหลี่ยมแล้วมีโค้ง คือมันไม่ได้ปลายมันจะไม่ได้เป็นแหลมปิด แต่ตัวเนี้ยปลายจะแหลมเนี่ยตัวนี้แหลมแหลมเลย จะเป็นตัด สามเหลี่ยมเลยนะครับ นี่คือความต่างจากตาเปล่านะครับ 3-4 จุด ที่เห็นนะครับ อีกจุดหนึ่ง ถ้าไม่ได้ไปดูรายละเอียดเลยและได้จับเนื้อของหนังนะครับ คนละเรื่อง นี่คือความชัดเจนที่สุดเลยคือ เนื้อของ ตัวหนังนะครับ อันเนี้ยสากแล้วเป็นขน ถ้าบอกว่าหนังมันเสียเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าแม้จะหลายปีแล้วเนี่ยหนังของแท้นะครับที่เป็นตัวแท้ ตอนเนี้ยเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยก็ยังนิ่มนิ่มแล้วก็ไม่เป็นขุยแบบน่าเกลียด อันนี้คือชัดเจนเลยว่า ทั้งแข็งแล้วก็เป็นขุย ขุยขึ้นแบบ คือของตัว US เนี่ยหนังเราจะจับแล้วมันจะรู้สึกว่ามันบาง แต่มันมีความนิ่มข้างในก็คือมีขนอยู่ แต่เนี้ย จับแล้วจะรู้เลยว่าหนังอ่ะมันหนาหนาแบบ หนาคือเอาหนังแบบเกรดต่ำอ่ะมาทำนะครับ ชัดเจนมาก อันนี้นี่ทุกส่วนเลยนี่ถ้าดูขนหนัง มองออกไหม นี่ อันนี้คือหนังที่มันหนาๆเลย ซึ่งตัวแท้เนี่ย หนังมันตัวขนเนี่ยมันจะแทบจะสนิทกับตัวพื้นของตัวหนังเลยเนี่ย ตัวขนมันแล้วเนื้อมันจะละเอียด เนื้อมันจะละเอียด เนื้อสัมผัสละเอียดเลยนะครับ แต่ถ้าซื้อแบบออนไลน์ก็แน่นอนว่ามันอาจจะมองยากนิดนึง แต่ถ้าเรามองแบบเนี้ย นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเหมือนจะหนากว่า อ่ะ มาดูส่วนถัดไป ดูป้ายไซส์ อันนี้คือสิ่งที่ต้องดูเป็นมาตรฐานเวลาดู รองเท้า New Balance นี่ป้ายไซส์ นี่ก็ป้ายไซส์ ผมทำให้มันชัดๆดิ ตัวหนังสือนะครับ ฝั่งของปลอมเนี่ยจะเป็นตัวเรียวๆ แล้วก็บางๆนะครับ แล้วก็คมมากนะ ฝั่งของแท้นี่คือ จะหนาขึ้นมากว่านิดนึง หนากว่านิดนึง นะครับ แต่ต้องบอกว่าทำได้เหมือนมากนะครับ ตัวเนื้อข้างใน ผ้านี่คล้ายๆกันแต่ผ้าของตัวแท้นี่จะเป็นห่างๆหน่อย อันนี้ ตัวเมช ผ้าตาข่ายข้างในนี่เนื้อเดียวกับ9ตัว V5 นะ อันนี้จะเป็นแบบ เนื้อละเอียดนะครับ เป็นผ้าที่สัมผัส เหมือน รองเท้าที่เราคุ้นเคยทั่วไป นะครับ เอาละ สรุป นะครับ จุดชวนสังเกตของ 990 V3 คือ 1 คือตรงนี้นะครับ ตรงร้อยเชือกนะครับ มันจะต้องหนานิดนึงอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเรียวๆอย่างนี้ 2 จุดตรงโคนตรงนี้นะครับ ของแท้ต้องไม่แหลม อันนี้นี่ของปลอมสีดำเนี่ยแหลม ของแท้จะโค้ง อันนี้แหลมชัดเจนนะครับ จุดถัดไป ตรงนี้นะครับ ตัวอักษร NB ตรงนี้มันจะเป็น ป้อมๆอ้วนๆ ตัวนี้จะเป็นออกเรียวๆนิดหนึ่ง จุดต่อไป End cap End cap หัว End cap กับท้าย End cap เนี่ย ของปลอมนี่คือจะมนทั้งสองฝั่ง ของแท้ มันจะออกแหลมแล้วยิ่งตรงนี้นะครับ มันจะโค้งปึ๊ดเนาะ นี่คือจุดสังเกตชัดๆเลยนะครับ ส่วน อีกจุดหนึ่งที่ชวนสังเกตก็คือ ตรงโค้งตรงนี้นะครับ อันนี้จะค่อนข้างแหลม หัวท้ายแหลม แต่ถ้าของแท้เนี่ยมันจะไม่แหลมนะ มันจะโค้งมน หลักๆ จุดที่จะชวนดูว่าอันไหนเป็นของแท้ของปลอมของ 990 V3 ก็ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป